คันนี้เหรอ
อืม สองถุง ก็มันมีตรงนี้ถุงนึงตรงนี้ถุงนึงอะ น่าจะได้ไวๆนี้แหละค่ะ ใช่เขา เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนกับ เขายังเอื่อยๆอยู่
เขาไปรออยู่บอกเราไปรอเขาไปเขาก็ไปกลับมา
แล้วร้านข้างเคียงด้วยไงต่อไปเราจะกลายเป็นเขาก็จะเริ่มแบบ
เบื่อ
ตลอดตอนแรกผมจะว่าจะเอามีดกั้นนี่ไง ฝนตกมันนั่งกั้นไม่อยู่พอวันนั้นกั้นเขาไม่มาพอเราเลิกกั้นปุ๊บนะ
มันก็ไม่น่าแล้วจะมาปาเพื่ออะไร
ใช่คนเดียวกันเลยรถคันเดียวกันด้วย
พี่เอาไปแจ้งความมาไหมคะ
เอามาสาม
ทำงานอยู่บางกรวย
พี่ถือไว้
ใช่ไหมพี่
ใบที่สามแล้ว
นี่ใบที่3แล้วเนาะ
ค่ะใบที่สาม
น่าจะมีใบที่4น่าจะจับได้ก่อนนะ
หนูว่าน่าจะจับได้ก่อนนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ได้คุยกับท่านผู้กำกับเพิ่งจะคุยกับท่านผู้กำกับครั้งแรกแล้วเขาบอกว่าจะช่วยแบบเต็มที่เลยครั้งเนี้ยก็หนูว่าน่าจะได้ครั้งนี้แหละ <laughs> น่าจะไม่ถึงครั้งที่สี่อ่ะ
มันก็ไม่ไหวแล้วอะ มันก็ระแวงเหมือนกัน มัน
เพราะว่าพี่เป็นร้านข้างเคียงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็โดนบ่อยแล้วนะ3 รอบแล้วอะ
แล้วเมื่อเช้าพี่มาถึงร้านเป็นคนแรกเจอยังไงบ้างคะ
ก็เห็นกระจกมันเลอะก็เลยอ่ะปลาร้าเจ้าเดิมอีกแล้วแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย
คิดว่าเป็นปลาร้าเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
<laughs> ก็เลยงงเอ้าโดนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคราวนี้ก็คือไม่ได้เลอะหน้าร้านแล้วไง เลอะน้องเขาเต็มๆไง
อืม แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะสงสารเขาไหมที่เขาเจอแบบนี้บ่อย
ก็สงสารอยู่ก็อยากให้จับเร็วๆอะอะไรประมาณ
ๆคิดว่ามันจะมามีพลาดมาโดนร้านเราบ้างไหมคะ
คิดเหมือนกัน <chuckles>
ถ้ามันไม่ใช่เป็นพวกแค่แบบของ
ใช่
เป็นวัตถุแข็งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะประมาณนั้น
ลูกค้าก็กลัวกัน
ลูกค้าเขาก็กลัวกันไง
อืม ลูกค้าที่มาท
ค้า ใช่เขา
ช้ำ
ำใช้บริการร้านเรา
พูด
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเขากลัวแบบว่าถ้าเกิดเขามาทำผมอย่างเงี้ย
อ๋ออืม
ใช่ค่ะ คราวนั้นก็ ขวดเบียร์
อืม
กระจกเต็มไปหมดเลยอะ
แต่ว่าเราไม่ได้กระจกแตกเนาะ
ใช่ก็คือฝาดบางทีก็โมโหเหมือนกันน่ะมันเหนื่อยอ่ะเหนื่อยงานแล้วต้องมาเช้าต้องมาเจออะไรอีกอะไรอีกอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
มันก็เบื่อเหมือนกันนะ
อยากให้พี่ฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อยค่ะ
ก็อยากฝากก็คือแบบ จับให้มัน เร็วๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะได้เรื่องมันจะได้จบสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณเนี้ยค่ะ
เพราะว่าถ้าจับไม่ได้นี่เอาอีกแน่นอนนะไม่จบแน่นอน
เอามันน่าจะเอาอีกอ่ะมันทิ้งระห่างอะไรนะทิ้งระยะ
อืม ทิ้งระยะห่างใช่
ใช่ทิ้งวันนั้นก็วันอะไรอ่ะ ลืมไปแล้วว่าวันอะไรไม่รู้อะ
อืมแต่ก็คือ
ใช่
อาทิตย์ที่แล้ว
เกิดเหตุบ่อยทุกทุกอาทิตย์เลยว่าได้
เออใช่ ใช่ทุกอาทิตย์มันห่างห่างทิ้งช่วงทิ้งช่วงแล้วก็เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อันนี้คือเหมือนแบบมาก่อความเดือดร้อนรำคาญเนาะพี่
ใช่ เออ
ก่อกวน
ก่อกวนอ่ะ
ประสาท
ถ้าเกิด เขาโดนร้านเขาก็จริงอะแต่ว่ากระจกเราไงล้อม
แล้วปกติพี่คนที่เขาขายของอยู่เนี่ยเขานิสัยเป็นไงบ้างคะ ในเท่าที่พี่รู้จักอะไรเงี้ยค่ะได้มีการพูดคุยกันอะไรเงี้ย
ไม่ค่อย
เขาเงียบ
เขาเป็นคนเงียบอะ
อืม
ๆแต่ก็เห็นว่า
ไม่ค่อยได้เจอ
มันก็มีปัญหาแต่ก็จากที่สัมผัสเขาเป็นคนเงียบๆนะไม่ค่อยคุยกับใคร
ใช่ ใช่
อยากให้พี่ฝากถึงคนที่มาก่อเหตุหน่อยค่ะ
จะ อ๋ออยากให้เขาอยากฝากบอกคนก่อเหตุอะบอกให้เขาเลิกทำอย่างนี้ได้แล้วค่ะเพราะว่ามันกระทบกระเทือนถึงร้านเสริมสวยมากอะไม่อยากให้เขามาทำแบบนี้อะ อยากให้ต้อง
เพราะเราก็อยู่ร้านข้างเคียงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยู่ร้านข้างเคียง มันลำบากแล้วก็ต้องมาเก็บทำความสะอาดอะแล้วก็แบบ ต้องมาระหวาดระแวงแล้วลูกค้าก็บางคนเขาก็กลัวกันก็ผลกระทบก็เยอะอะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มารู้ตอนสายแล้วค่ะ ก็คือโดนปลาอันนี้หนูว่าน่าจะเป็นสิ่งปฏิกูลที่ผสมน้ำอะไรประมาณเนี้ยมาปาค่ะ อันนี้รอบสามนะคะรอบแรกปลาน้ำปลาร้ารอบสองปลาขวดอันนี้รอบสามแล้วค่ะ
แล้วเป็นคนเดียวกันทั้งสามรอบเลยไหมคะ
รอบที่ปลาน้ำปลาร้ากับปลาเนี่ยค่ะ CPX คนเดียวกันแต่ว่ารอบที่ปลาขวดจะเป็นเวฟอีกคันหนึ่งแต่ก็เป็นกลุ่มเดียวกันนะ
คิดว่าเป็นกลุ่มเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แล้ว
สาเหตุคิดว่า
คิดว่าสาเหตุมาจากอะไรอะคะ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลย แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องประเด็น คู่แข่งมากดีกว่า
คู่แข่ง
ใช่ น่าจะประเด็นนั้นมากกว่า
แล้วอย่างนี้ต่อ
รู้สึก
เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าถ้ายังจับไม่ได้เดี๋ยวก็มาอีก
อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่า ท่านผู้กำกับเขาก็บอกว่าจะเร่งให้ค่ะวันนี้ค่ะ ไปพบท่านมาค่ะ
ก็คือไปแจ้งความมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราก็จะแบบเร่งให้ค่ะ
ที่นี้โดนอะไร
รอบนี้เราโดนอะไรบ้างคะ
รอบนี้โดนปลาอันเนี้ย สิ่งปฏิกูล <laughs> อย่างเนี้ย
คิดว่าเป็นแบบเป็นอุจจาระอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่น่าจะใช่นะ
อันนี้เหตุเกิดเมื่อไหร่คะ
ตอน ตี 4:04ค่ะ
ที่ผ่านมาเมื่อคืนที่ผ่านมา
ใช่เมื่อคืนที่ผ่านมา
อ๋อแล้วเราก็ไปแจ้งความแล้ว
ใช่ค่ะ พบท่านผู้กำกับแล้ว ผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวเร่งให้
ที่ดูจากกล้องวงจรปิด
แล้วดูจากกล้องแล้วเป็นไงบ้างคะ
เนี่ยครั้งนี้มาคนเดียว แต่ว่าเป็นคนเดิมกับที่ปาน้ำปลาร้าเป็นคนเดียวกัน แล้วก็ CPX คันเดิมเลย ค่ะ เป็นคันเดียวกัน
มาถึงก็ปาเลยเหรอครับแล้วก็
ใช่ใช่ไม่ได้จอดรถแบบขับแล้วปาเลย
แล้ววันนี้ เราได้ขายของไหมคะ
ยังไม่ได้ขายเลยค่ะ
เพราะว่ายังไม่ได้เก็บทำความสะอาดร้านเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็ใส่ถุงมาเหมือนเดิมเหรอครับ
ใส่ถุงมาเหมือนเดิมค่ะจะเป็นถุงเหมือนเดิม
ปลาประมาณกี่ถุงอะครับเท่าที่ดูที่ร้านอะ
หนูว่าน่าจะ2ถุงนะคะ
ถุงประมาณสองใช่ไหม
2ถุง
อืม แล้วก็กระจายเต็มเลย
เรารู้สึกยังไงบ้างเพราะตอนนี้เราเดือดร้อนใช่ไหม
ใช่เดือดร้อนค่ะ
อยากฝากบอกอะไรเขาไหมครับ
อืม <laughs> อย่าทำเลยดีกว่า
คนปลา
<laughs> มันคนอื่นเขาเดือดร้อน ใช่ มัน3รอบแล้วอะแฮะ ใช่
ตอนนี้